จบไปแล้ว
เย้ฉันว่า EP 7
EP 7 ก็คือถือว่าโค้งสุดท้ายแหละนะคะ
สุดๆอันนี้
คลี่คลายทุกอย่างแบบสุด
ใช
คือเป็น
่
EP ที่ คลายปม
คลายปมทุกอย่าง
ปัญหาที่สงสัย
บอกปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาในเรื่องเนาะ
จริง
เหมือนที่เราเคยพูดกันว่า EP 7 น่าจะคลี่คลายเพราะว่าพอมันมี8ใช่ไหมทุกคน
มันต้องจบแล้ว
เหมือนเราพูดกันใน recap EP 6 ว่า คิดว่า EP เนี้ยน่าจะ
ต้องเฉลย
เคลียร์ประเด็นเฉลยประเด็นต่างๆ ซึ่ง มาเฉลยแบบไม่ได้พัก
รัวรัวรัวมาเลยจ้
อืม เรียกว่าปืนก
แบบ
า
ล ค่ายกล
นะสิ่งที่เราสงสัยว่าคุณอ้นดีไหมอะไรยังไงคือมาหมดเลยทุกอย่าง
เออ ติ๊ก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 
ติ๊ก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 
เออ
ทุกอย่าง
ใช
เพราะแน่นอนแหละว่า
่
EP หน้าก็คือตอนจบถูกไหม
เออ
ซึ่ง EP เนี้ยพอมันเล่าพอมันคลายปมอ่ะ มันก็เลยพยายามที่จะ เล่าในแง่ของ เรื่องของความสัมพันธ์ของครอบครัวเป็นหลักเนาะ
อืม
อืม
เพราะว่าเราน่าจะรู้แล้วแหละว่า ความรู้สึกของเฮียอี้กับคนเดียวอะเขา
อืม
ตรงกันแล้ว
ตรงกันแล้วแล้วเขาก็เข้าใจกันแล้วเขาก็รักกันมาเขาก็รักกันนั่นแหละแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีประเด็นต่างๆที่มันต้อง
อืม
เฉลยไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ซึ่งถือได้ว่า เล่าแบบรวดเร็วมากทุกคนแบบโห
อืม
ผมกระหน่ำ
ผมกระหน่ำ
โหมมากทั้งสองฝั่ง
จริง
จริงทางวงธีรวิทย์นี่ก็คือสรุปว่า ก็สมบัติแหละเนาะ
ใช่
อืม
อยากได้แหละเรื่อง
เป็นเพราะสมบัติ
เพราะเงินเพราะอะไรต่างๆเลยแบบเป็นแรงขับทำให้เขาแบ่บ
สมบัติเออ ใช
ต้องสู้เพื่อที่จะอยากทุกคนก็อยากมีอยากได้ในส่วนของตัวเองใช่ไหม
อืม ใช่
อืมอืมอื่ม
ใช ก็คือเนาะเหมือน
เหมือนอาเป็นคนตัวปั่นอะ
ใช
อาเป็นตัวปั่นอะแล้วประเด็นก็คือว่า
่ คนนี้ก็กลัวไม่ได้ของตัวเอง
ใช่
คนนั้นก็กลัวไม่ได้ส่วนของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็ว้าวเหมือนกันนะที่อ่ะเหมือนตอนเราอ่ะเราเคยเดากันว่าแม่ใหม่น่าจะเป็นแบบลูกติดแม่ใหม่กับคุณอาหรือเปล่าแต่ความจริงก็คือเป็น
อืม
เป็นลูก
ลูก
ลูกของ
แท้ๆของ
จริง
ลูกแท้ๆของพ่อกับแม่ใหม่แต่ว่าแม่ใหม่ก็คือไป
พ่อ
ไปเล่นชู
เป็นเล่นชู้กับคุณอาอะไรอย่าง
้
อืมอืมอืม
เงี้ย ซึ่งเหตุผลก็น่าจะเพราะเรื่องผลประโยชน์นั่นแหละว่า
จริง
ถ้าสมมติว่า ตัวเองเนี่ยมันสมมติว่าพ่อคนเดียวอ่ะยกทุกอย่างให้เดียว
อืม
หมดเลยเนี่ย
อืมลูกตัวเองก็ไม่ได้อะไร
แล้วก็ หรือว่าลูกตัวเองก็จะไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะแม่อาจจะโดนอาคุณอาปั่นหัวอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าถ้าเกิดว่า
อืม ปั้น
พี่เขาให้คนเดียวคนไปทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วลูกพี่
ตัวเขาจะได้อะไรลูกพี่ล่ะ
แล้ว ลูกพี่จะได้อะไรนึกออกไหมประมาณนั้น
อืมอืมอืม ก็จริงอืมก็คงเป็นอย่างนั้นแหละแต่แบบ เล่นการใหญ่อยู่นะหมายถึงแบบทำการใหญ่แบบ
แต่ว่า
ER คุ้มไหมหมายถึงว่า
ไม่คุ้มหรอก
ตัวอาจะได้อะไรอะสมมติฆ่าคนเดียวใช่ไหม ก็คือสมบัติอาจจะไปตกอยู่ที่อาหลานๆเทมแทมอะไรเงี้ยเออก็ใช่แล้วอาได้อะไรในจุด
เทมแทม
หลอกจากแม่ปะ
นี้
แล้วก็อาจจะแบบว่า
แต่ไม่รู้ว่าเออ
กำจัดพ่อ
วางแผนกำจัดพ่อไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะว่า
อืมอืม
หวังสูง
อย่างน้อยก็คือ ก็
กำจัดที่ตัวเองอืมเป็นชู้กับแม่
เป็นชู้กับแม่แล้วอะนึกออกไหม
เป็นเรื่องใหญ่อยู่
แล้ว เพราะว่าเขาก็ดูคล้อยตามหมดทุกเรื่องอยู่นะ
จริง อีพวกหลานๆก็เท่ากับยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบแม่จริงๆก็คือเล่นชู้กับ
อืม
ใช่
อาตัวเองอีก
เพราะว่า
ใช่
อย่างตอนที่จับไปอ่ะแม่ดูช็อกมากว่าทำไมถึงรู้เรื่องอะไรต่างๆ
ช็อกเลย ช็อกเลย
อืม
นานาทั้งที่จริงๆแล้ว
ลูกก็ดูไม่รู้เรื่อง
ลูกก็คือไม่รู้เรื่องลูกก็คือ
ทำตามโดน
เป็น
เออ
ปั่นน่ะ
หมากอะนึกออกไหมเป็นหมาก
อืม
ของแม่ให้อา
ให้อาเดินตัวเองก็ไม่รู้อะไรก็คือโดนปั่นหัว นี่รู้สึกว่าน่าจะโดนปลูกฝังให้แบบว่า มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องได้แบบ
อืมลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่นี่ก็แบบอายังไม่ได้โดนจับมาพูดอะไรด้วยแหละไม่แน่
ใช่
EP หน้าอาจจะยังมีซีนอาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะเพราะว่าตอนนี้จับได้แล้วใช่ไหมแต่ยังไม่ได้มีเอามาพูดว่าแบบทำทำไมเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยต่่างๆเพราะว่า
ซีนอาอะไรอย่างเงี้ย ทำทำไมใช
จากรูปที่บอร์ดก็คือเขาปักเฮียอี้อยู่เหมือนกันนะเออแบบต้องการอะไร
ใช่ น่าจะ คิดว่า EP หน้าน่าจะมีการที่จะไป
ทางอาบ้างใช่ไหม
จัดการ
อืม
มาทางอาในการจัดการเฮียอี้แบบอาจจะแบบไป บุกงานแต่งหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
แต่ว่าตอนนี้อามันโดนจับแล้ว
อ่ะเราจับแล้วใช่
ใช่ EP เนี้ยเหมือนกับเขาบอกว่าอาโดนจับไปแล้วแต่ยังไม่ได้
แต่ไม่รู้อยู่ไหน
เอออาจจะต้องมีการ
ยังไม่ได้ถามเลย
พูดคุยกัน
เออ
ว่าทำไมถึงทำอะไรเงี้ย
ใช่
อืมอืม
ใช่แบบเออต้องการอะไรกันแน่
ซึ่ง อืม
เออก็ต้องมารอดูอีกถัดไป
เธอต้องการอะไร
เนาะแต่ EP นี้ชอบการเล่าเรื่อง ความสัมพันธ์พ่อลูกของทั้งสองคู่นะ
อืมอืม
มาที่ขอมาที่ คู่ของคนเดียวกับคุณพ่อก่อน
คนเดียว
อืม
เรารู้สึกว่าเหมือนอย่างที่เราเคยพูดกันไปว่าจริงๆแล้วอะ พ่อคนเดียวอะก็รักคนเดียวแหละเพียงแต่ว่าความรักของเขาเนี่ยมันอาจจะไปทำร้ายคนเดียวในบางมุมอะนึกออกไหม
เขาก็ไม่ค่อยพูดด้วยนะหมายถึงว่า
ต้องเพราะ ว่ามันคือสิ่งที่คนเดียวพูดแหละว่า สิ่งที่คนเดียวที่ยังเด็กกว่านี้ต้องการอ่ะก็คือพ่อ
เขาต้องการ
พ่อ
คือเขาไม่ได้อยากได้อย่างอื่นอ่ะไม่ได้อยากมีนู่นมีนี่มีนั่นแต่ก็คือ
อืม
ความรักจากพ่อคือสิ่งที่เขาต้องการมาก
อืม
แต่เขา
สุด ในเวที่แบบแม่เขาก็ไม่อยู่แล้วอะไร
อืม
ใช่
อย่างเงี้ยเออแต่พ่อก็ยังให้เขาไปอยู่กับคนอื่นอีกอะไรแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบเด็กคนนึงมันก็ฝังใจด้วยนะเออไม่เข้าใจด้วยฝังใจด้วยอ่ะ
อืม ไม่เข้าใจ เนาะ เราเลยรู้สึกว่าตัวละครของคนเดียวอะคือเขาด้วยความที่เป็นเด็กเนอะไหมเขาก็จะไม่เข้าใจ
อืม
อืม
ว่าสิ่งที่พ่อทำอะมันคือความหวังดีแต่จริงๆแล้วทุกคนเด็กคนหนึ่งอะคือตัวละครคนเดียวใส่มากเน
มันคืออะไร
ใส่มาก
อะไหม คือเขาแค่ต้องการใช้เวลาอยู่กับพ่อเขาได้อยู่กับพ่อเขา เป็นเหมือนปกติทั่วไปอ่ะ
คือ คือเหมือนกับเขาไม่ได้รู้สึกถึงแบบว่าตัวเองมีครอบครัวเลยอะเอ่อ
ใช
ตัวคนเดียวจริง
เหมือนแบบเออเป็นตัวคนเดียวจริงๆแบบสมชื่อตัวเองจริงๆแบบ ไม่ได้มีครอบครัวกับเขาเลยทำไมไม่มีใครแบบ อยู่ข้างเขาอะไรเงี้ยเนาะเหมือนกับเวลาอยากจะปรึกษาอะไรก็มีแค่หนูเกื้อหรืออามีเฮียอะไรแบบเนี้ยแต่แบบเออพ่อไปไหนอะเออสิ่งที่รู้มาก็คือแบบ
อืม ใช่
พ่อแค่บอกว่าอยากให้คนเดียวได้สิ่งที่ดีที่สุด
อืม
เออแต่ก็แบบ feel แบบเออแต่ไม่ได้ถามเลยว่าจริงๆแล้วลูกต้องการอะไรอะไรแนวแนวนั้นอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ นั่นแหละ เนาะแต่ก็พอมองมุมพ่อเหมือนที่เราเคยพูดไปว่า
ใช่ มุมพ่อ
พ่อก็หวังว่าสิ่งที่พ่อ แสวงหาให้อ่ะมันคือสิ่งที่ดีที่สุดมันคือเป็นเหมือนแบบการที่ทำให้
ๆมันจะ บันได เกราะป้องกัน
ไปอยู่ในสังคมดีๆเกาะป้องกัน
ปลอดภัย
เขามองคนละมุมกันนะเนาะอืม
ใช่มองคนละมุมเพราะว่าเขารู้แหละว่าถ้าเกิดว่าคนเดียวมาอยู่ในบ้านของวงธีรวิทย์อ่ะ
มันจะยากจะเหนื่อย
มันจะต้องเจออะไรบ้างนึกออกไหม
อืม
พ่ออ่ะหนึ่งแหละแม่ไม้ ลูกพี่ลูกน้องคุณอานู่นนี่นั่นแล้วพอมัน
อ่าอีก
อืม
มีเรื่องของอุบัติเหตุสั
อืม
ญญากันมันก็เป็นเหมือนแบบ เป็นสิ่งที่พ่อเหมือนบีบบังคับพ่ออะอยู่ไปอยู่ตรงนี้ละกันเนาะแล้วเดี๋ยวตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยตัดลูกออกจากวงโคจรของวงเทรวิทย์เพื่อให้ไปอยู่กับตระกูลเฉินไป
อืม
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มีชีวิตที่ดีแต่ว่าทั้งสองคนก็คือไม่ค่อยได้คุยกันนั่นแหละ
ก็อยากให้มีชีวิตที่ดีอะแหละอืม เออคือพ่อไม่ได้บอกความรู้สึกตัวเองที่แท้จริงออกไปเหมือนกันเนาะแบบ
ใช่ เนาะเพราะเรา
กลั้นเนี่ยแต่ฉากนั้นดีนะชอบที่คุยกับพ่อ
อืม
ฉากที่คนเดียวมาหาพ่อใช่ไหมเหมือน
ใช่ใช่
อย่างน้อยเขาก็ได้บอกความรู้สึกตัวเองว่าสิ่งที่แต่ละคนต้องการเนี่ยมันคืออะไรแต่สุดท้ายแต่พ่อก็ นิ่ง
ใช่
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเฮียมาบอกไว้ด้วยแหละ
อืม
เอออาจจะแบบเออเรื่องนี้เขาจะจัดการเองอาจจะให้พ่อ เงียบไว้ก่อนอะไรเงี้ยเออเลยยังไม่ได้พูดอะไรออกไป
เออ เนาะ
ก็เป็นไปได้
เฮ้อมันเลยรู้สึกว่า เหนื่อย
หน่วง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 
หน่วงหน่วงเออหน่วง
หน่วง
เออมันหน่วงหน่วง
หน่วงเนาะ หน่วงหน่วงในแง่ที่ว่า คนเดียวเขาบอกว่า วงชีวิตไม่ใช่บ้านเดียวอีกต่อไปแล้ว
อีต่อไป
เออ
ซึ่ง พ่อเขาก็คงรู้สึกไปแหละเพราะว่ามันเลยไปตอกย้ำว่าเป็นเพราะเราอะทำให้คนเดียวรู้สึกว่าวงธีรวิทย์ไม่ใช่บ้านของเขาอะ
หยุด
อืม
พ่อก็น่าจะรู้สึกผิดบ้างแหละเนาะแบบรู้สึกว่าเออเป็นเพราะเราหรือเปล่าที่ทำให้
อืมอืม
ทุกอย่างอืม
ความรู้ทุกอย่างมันกลายออกมาเป็นแบบนี้แต่จริงๆแล้วเขาคือเขาแค่หวังดี
อยากให้โลกเนาะมีชีวิตที่ดีมีความสุข
ใช่ใช่ นั่นแหละชอบ
ที่
ชอบแบบจนฉากที่กลับมาเจอเฮียเลยอะเออ
เออ
มูดอารมณ์ที่แบบดีมาก
แบบ เออเออน้องดูแตกสลายแบบ
ใช่
เขาไม่เหลืออะไรแล้วอะเนาะ
เออต่อไปนี้คือแบบเออไม่มีครอบครัวอีกแล้วนะเออแบบให้เหมือนแบบ
ตอนแรกก็คือหวังว่าแบบจะเหลือสักคน
ให้เฮียเป็นบ้าน ของเขาได้ไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม
เออซึ่งชอบมากชอบฉากนั้นมากเลย
แล้วเราเลยรู้สึกว่า ตอนเนี้ยทั้งสองคนรู้ทั้งสองคนแบบว่าเป็นที่พักใจให้แก่กันและกันได้ดีมากๆเนาะเพราะว่า
เออเป็นบ้านของกันและกันใช่ จริง
พอเรามาดูทุกคนเราก็เห็นว่าความสัมพันธ์ของสองคนเนี่ยมันค่อนข้างยากมาตลอดความที่แบบว่าเฮียปากแข็งคนเดียว
ๆอืม
อืม
มีปมปิดบังความลงความลับธุรกิจต่างๆมันผ่านอะไรมากันเยอะมากจนสุดท้าย
อืม
อืม
แล้วอะพอทั้งสองคนอะมันรู้สึกเหมือนกันเข้าใจตรงกันว่าความรักที่มีให้กันอะมันคือความรักที่จริงใจและบริสุทธิ์แล้วก็
อืม อืม
ตอนนี้ทั้งสองคนเป็นบ้านให้กันและกันมันรู้สึกว่าเออ สุดท้ายแล้วว่ามันก็
มันก็
มาถึงตรงเนี้ย
เออเขายังจับมือกันแน่นเออ
เออ ต้องจับอืม
จริงถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรก็ตามมากมาย
อันเนี้ย ใช่ใช่ ไปที่คู่พ่อลูกคุณมกรปามกรและ
คุณมาปามาก่อนกับพยัคฆ์ฉัตรเดชา
เฮีย
อืม
ใช่เฮียอี
เฉิน
ก็ดีดีนะ
เรารู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักเหมือนกันนะ
ใช
เขาก็แสดง่กันแบบนี้มาตลอดเนาะ
คือ มันเป็นการแสดงออกแบบ
อืม
เขาจะไป feel แบบผู้มีอิทธิพลเออ
ความเพลียเออเขาก็อยากให้ลูกเขาเข้มแข็งอะไรเงี้ยเขาก็รักลูกนะเขาแสดงออกโอเคนะ
คือพูดน้อยอ่ะแต่แบบ คือเขาเออรักใช่
ไม่ได้บีบคั้น
อย่างที่แบบ เป็นลูกผู้ชายเป็นตระกูลเฉินต้องแบบเข้มแข็งแต่ก็ร้องไห้ได้
เข้มแข็ง เอออันเนี้ยดีมาก
ด้วยความที่เลี้ยงมาคนเดียวด้วยเนาะ
เออ อยากร้องร้องเลยเดี๋ยวป้าจะอยู่ตรงนี้คือไม่ปลอบแต่แบบ
ไม่ปะ เอา
ก็ร้อง
อยู่เป็น
มาก็
เลย
เพื่อน
อยู่เป็นเพื่อนเออ
เพื่อน
เออ
อยากทำอะไรทำ
ก็คือการแสดงออกของป้าที่แบบเออเนี่ย
อยู่ข้างๆเสมอ
ก็คืออยู่ข้างๆเออมีอะไรก็
จน
เนาะ
คือจะคอยอยู่ข้างๆจะคอย support อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ตั้งแต่เด็กจนโต
ใช่
คือพอเรามาเรามองนะตัวของป้าตัวของคุณมังกรอ่ะมังกรอ่ะก็คือ
มาก่อน
รักรักเฮียอี้มา
รักมากทุกย่างก้าวแบบไม่
กรักมาก
จริงเขาพยายาม
อยากจะให้ผิด อุด
สอดส่องดูแล
อะไรอุดรูรั่วทุกทุกรูรั่วของลูกเลยอ่ะ
ใช่ ลูกตลอดเลยนะหมายถึงว่าแบบแม้กระทั่งแบบแอบส่งการ์ดตัวเองไปตามหรือ่อะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งรู้ว่าลูกตัวเองก็มีการ์ดอยู่แล้วแต่ก็คือยังเป็นห่วงเป็นใยอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ใช เนาะ
ใช่ด้วยความแบบเป็นพ่ออะไรเงี้ยแล้วก็ชอบความที่เขาอย่างเชิงคุณอ้นด้วย
ใช่
อันนี้คือรู้สึกว่าแบบ มันคือการ test ของเขาว่า
อืม
คุณอ้น สามารถ
เขา
ดูแลลูกเขาได้จริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ยโดยการแบบยื่นข้อเสนออะไรยังไงคุณอ้นก็ยังจะยืนยันที่จะอยู่กับเฮียอี้
ลูกเขาได้มา เนาะ ใช่
เขาก็คงเบาใจว่าแบบเอออย่างน้อย
เนาะ
เออ
ว่าแบบ
อย่าง
มองคนไม่ผิดนะ
ชีวิตลูกอ่ะมันอยู่ในมือคนที่ซื่อสัตย์เออ
มันอยู่ในคนที่ เขาไว้ใจได้อะนึกออกไหมคือ
ใช่
ความเป็นพ่อแม่ทุกคนการที่เราจะหาใครสักคนหนึ่งมาดูแลลูกเราอะต้องเป็นคนที่ไว้ใจได้แล้วก็แบบว่าเพราะเราพร้อมที่จะ
อืม อืม
ฝากลูกไว้กับคนคนนั้นนะซึ่งคุณอ้นเป็นคนที่คุณพ่อแบบว่า
อืม คนนั้นนะ เลือกแล้ว
วางใจ
วางใจเลยแล้วก็เรียกอะไรว่าผ่านมาตรฐานคุณพ่อแล้วก็
อืม
ทำให้ดูแลได้
ใช่เพราะจะดึงกลับมาทำที่กับคุณมกรยังไงก็ไม่อยู่แล้วอ้น
ชอบมาก
ก็จะอยู่กับคุณอี้อย่างเดียว
ใช่พ่อพยายามแบบลองหลอกล่อแต่ว่ายืนยันคำเดิมว่า
จริง นะ
ยินดีที่จะแบบทำงานกับเฮียอี้ต่ออะไรเงี้ยเออเป็นความสัมพันธ์แบบน่ารักดี
เนาะชอบมาก เนาะ
ชอบ
และก็คุณอ้นก็คือที่สุดในดวงใจ ฉันแบบว่าตอนแรก
ได้เคลียร์ตัวเองแล้ว
เนาะแบบว่ารู้สึกอ๋อโล่งใจคุณอ้นมากหลังจากที่
ก็จริงๆก็คือรายงานป้า
รายงานมาเพราะว่า
เออ
ก็อย่างที่เราเคยพูดไปว่าชอบตัดแกงให้เราสงสัยว่าคุณอ้น
กล้องส่องบ่อยมากแบบคุณอ้นชอบทำหน้ารู้สึกผิดอะแบบ
เออใช่ เออแต่จริงๆก็คือรายงานป้าแหละทำงานแบบมีนายสองคนอะไรเงี้ย
เออเพราะว่าคุณปาก็คือให้ดูแลสอดส่องต่างๆชอบมาก
เออ ต้องแอบสืบ
ชอบตอนที่แบบจับมาแล้วถามว่าคุณทำทำไม จับเทมอ่ะ
ซีดีมากตรงนั้นอะหล่อเนาะ
อีนี่ก็คือจะชิปไปเรื่อยชิปอ้นแทมแบบ
ขอโท
ไม่ได
ษ
้
ไม่ได
ไม่ได้
ไม่ได
้
้
ไม่ได้
จริงปล่อยคุณอ้นไว้ก่อน
ปล่อยคุณอ้นไป
คน
เทมจะต้องโดนทำโทษเพราะว่าเทม
จริง
เป็นกรีนกับเชนก็ได้
นิสัยไม่ดี
จริงอะไรนะ
ใช่
เป็นกับคุณเชนก็ได้
คุณเชน
คุณเชนกับตัวเองอะสิ
ไม่ใช่ตัวเอง
เออเนี่ย
อยากเป็นหมามา
อยากเป็นหมามาเพราะว่าเขามีดาดาแล้วก็ต้องหมามา
ไม่มา ได้แล้ว
จะไปดูคุณชุนน้องชุน
เออน้องจู
น้องชุน
น
น้องชุนมีหมามาชื่ออะไรครับ
น้องกี
ชื่อ ชื่อกันกิน
กี
เออโอ้ย
โอ้ให้ตายเถอะงงมาก
ฉันชอบมากับการที่เพื่อนฉันจะยิ้มอยู่แล้วแต่ว่าปากเต็งอะ
ไม่เอาหรอได้ไหม
หัวเราะไม่ได้ไม่ใช่อะไรทุกคน
มันเจ็บ
ตึงอยู่มันตึงสถานการณ์มันตึง
ตึง ตึง สถานการณ์มันตึง
ตึงเครียด
เราต้องอย่าแซว
เรา
พื้นที่ตึง
อย่าแซวเพื่อนอย่าแซวเพื่อนเข้าใจปะให้ทุกคนสังเกตนะคะในช่วง 3-4 สัปดาห์ที่ผ่านมาสังเกตนะคะ ให้ทุกคนสังเกต
จะมีคนหนึ่งนะซี่
จะมีคนหนึ่งหน้าซีดๆค่ะเพราะว่าทาลิปไม่ได้
โอ๊ย
ฉัน
เวทมาก
เต้ยเจ็บไม่ไหวแล้ว
นั่นแหละทุกคนอยากรู้ว่าอะไรก็คือจะต้องไปดูรีวิวใน TikTok
เขาซ่อนไปแล้วเพราะวิวไม่ดี
อ้าว แรงมาก
เดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยวทำ
เออ
เออ
รีวิว
เดี๋ยวทำรีวิวแบบดๆฉบับดๆเผื่อมี
คลิปเต็มีดีๆคลิปเต็มลง YouTube ไปีเลย
เออ
ใครสนใจ
เออ
ใช่
ในสิ่งนี้เออ
ใช่เพราะความสวยมันรอไม่ได
รอไม่ได้
้
ใช่ถูกต้องต้องสวยชาตินี้เท่านั้น
ใช่
เออ
อ่ะกลับมาที่เรื่องราวนะคะทุกคน
กลับมานี่ใช่ นั่นแหละทุกคนแต่ว่าถึงแม้ความใดๆจะคลี่คลายแต่ว่าการล้มเลิกการแต่งงานน้องยังตั้งเอาไว้อยู่เป็นธงในใจอยู่ว่า
เออ ซึ่งเราอ่ะ
ต้องทำ
ก็เดาถูกนะว่าสาเหตุที่คนเดียวอยากที่จะล้มงานแต่งงานก็เป็นเพราะอะไรเนื่องจากว่าอ่ะก็เหมือนกับเรื่องของสัญญางานแต่งที่ให้
อืม
อยากให้แบบวงทีโอวิทไม่หมายถึงว่าไม่อยากให้ตระกูลเฉินต้อง
ไว้ แต่ แล้ว
ให้อะไรกับวงทีโอวิทอีกแล้ว
แล้วก็ให้วงชีวิตเป็นฝ่ายรับผิดชอบสูญเสียอันนั้นไปผิดสัญญาไปแต่เราชอบนะตรงที่ว่าเขาเลือกมา
เออ ใช่
ปรึกษาป๊า
ใช่
อืม
อันเนี้ยมันทำให้เราเห็นเลยว่า ตัวละครสองตัวเนี้ยคือคนเดียวก็จะมองมุมคนเดียวว่าจะต้องล้มงานแต่งเพื่อที่จะให้วงธีรวิทย์รับผิดชอบ
อืม
อืม
แต่ป๊าเขามองเพราะด้วยประสบการณ์อะนึกออกไหมประสบการณ์หลายๆอย่างเขามองเห็นมุมอื่นๆหรือว่าช่อง
หลายๆอย่าง
จุดช่องโหว่ของแผนว่ามันจะเป็นคือมันไม่ใช่แค่การล้มงานแต่งงานอย่างเดียวแต่มันจะมี อื่นๆตามมาอีกนึกออกไหม
มันเออมันจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเออหมายถึงว่า
ใช่มันจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ในถ้าตัวคนเดียวแบบล้มไปแล้วแล้วยังไงต่อหมายถึงว่า
อืม
มันก็ยังมีเงื่อนไขใดๆอื่นๆเราว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแหละที่ป้าสามารถแบบ
แล้ว
เคลียร์ได้
ก็ชอบที่ป้าบอกว่า
ให้เวลา
มันก็แบบไอ้นั่นอ่ะป้าก็เห็นว่ามันไม่เห็นเสียประโยชน์เพราะว่า
อืม
จำเป็น
มันก็ถือว่าแฟร์ธุรกิจป้าก็มันคือธุรกิจถูกต้อง
มันคือเรื่องธุรกิจอืมคือเขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเสียอะไร
เพราะมันเริ่มต้นมาอย่าง
ใช่
เออ
นั้นอยู่แล้วอะเนาะ
ใช
ใช่มันเริ่มต้นมาอย่างนั้นอยู่แล้ว
่ เนี่ยแล้วป้าก็เลยยื่นข้อเสนอว่าหนีได้หนีไปแต่ให้เวลาแค่30 นาทีเท่านั้น
เหมือนเป็นเกม
ซึ่งป้าก็รู้
ก็รู้อยู่แล้วแหล
เออก็เขาวางแผนเอาไว้แล้วเนี่ยแอบ
้ว
ก็เฮียอี้มาคุยกับเฮียอี้ก่อนแล้วอ่ะ
คุยกับเฮียอี้ไว้ก่อนแล้ว เฮียอี้ก็คือทำเนียนๆเข้าข้างน้องจะทำเป็นแบบยกเลิกงานแต่งก็ได้ล้มล่มไปแล้วแต่จริงๆก็คือป้าบอกว่าห้ามปล่อยให้คนเดียวแบบ
เออ หนีไปได้
หนีไปเออ
เพราะว่าปาจริงๆแล้วอะ ปาก็รักคนเดียว
ใช่คือเขาอยากให้ลูกสองคนนะแบบแต่งงานกัน
เนาะคือจริงๆแล้วอะเรารู้สึกว่าปาเขาไม่ได้มองเรื่องของความเป็นวงธีรวิทย์หรืออะไรแล้วทุกคน
อืมเออเขารักเป็นลูกไปแล้วอะ
เออเขารักทั้งสองคนแบบเป็นลูกเขา
เขารัก ก็ย้อนกลับไปว่าเขาก็รักเฮียอี้ถ้าเกิดลูกเขามีความสุขไม่ว่าอะไรเขาก็จะยอมทำเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การที่ลูกเขามีความสุขคือการที่ได้อยู่กับคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้
อืม
แต่งงานกับคนเดียวให้ได้
อืม
แต่ว่าคนเดียวก็รักงั้นก็บอกว่ายอมตามใจคนเดียวแต่มีข้อแม้ว่าต้องภายใน30 นาที
อืม
ใช่ เงื่อนไขนี้ดูตัวอย่างเราต่อไปแล้วดูจะสนุกนะ
ขำอ่ะฉันรอขำ
เออ
มันน่า
เลย
มันดูเป็นแอคชั่นเล็กๆเออ
จะเป็นแบบ เออมันน่าจะแบบ feel good ไปแล้วอะเหลือแค่วิ่งไล่จับกันเลยอะ
เนาะพอรู้สึกว่า EP เนี้ยมัน
มันหมดแล้ว
คลี่คลายทุกอย่างแล้วจากการที่เรารู้สึกเป็นกังวลรู้สึกเครียดเรื่องปมปัญหาต่างๆของวงธีรวิทย์กับตระกูลเฉินน่ะมันคลี่คลายแบบง่ายมากเรารู้สึกว่า
อืม อืม
เขาเล่าเรื่องเร็วดี
อืมอืมอืม
มันน่าจะมีจุดจบ ER อีกสักเล็กน้อยอะไรเงี้ย
มันอาจจะไปอยู่ใน uncut หรืออะไรก็ไม่รู้ทุกคนแต่ว่าพอเราดูในเวอร์ชัน
เออเออ EP เนี่ยเออใช่
YouTube ใช่ไหมมันก็
แล้วก็เคลียร์นะ
เราก็เข้าใจได้ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นไปบ้างอะ
อืม
อืม
เนาะมันอาจจะแบบไม่มันอาจจะมีการฉับๆไปบ้างเพราะว่าด้วยเนื้อหาของเวอร์ชัน YouTube ถูกไหมแต่เราก็สามารถรับรู้ได้ว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืมอืมถูกต้องทุกคน
เนาะ เอ็นดูมากอันนี้เราแล้วพอมานั่งดูนะเราชอบการสร้าง character ของเฮียอี้คนเดียวนะคือด้วยคำที่พ่อทั้งสองคนอ่ะเป็นแบบพ่อเลี้ยงเดี่ยวทั้งคู่นึกออกไหมแต่ว่า
อืมอืมอืม
มันก็จะมีมุมอ่อนโยนอะไรบางอย่างคือสองตัวละครสองตัวคือเขาไม่ได้อยู่กับแม่เลยนึกออกไหมแต่ว่ามันก็จะมีมุมอ่อนโยนบางครั้งที่พ่อแสดงออกในความที่แบบว่าความรักออกมามันทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครสองตัวนี้มันมีอะไรคล้ายๆกันอยู่
อืมอืม อืม
ในแง่ของทั้งตัวเฮียอี้กับตัวคนเดียว
อืม
จริง
นั่นแหละทุกคนอะไรก็เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อใน
รอลุ้นกัน
EP หน้าด้วยนะว่าสุดท้ายแล้วการแต่งงานนี้
เออ
จะเกิดขึ้นในรูปแบบไหนดีกว่าเพราะว่าดูตัวอย่างแล้วจะข
ในรูปแบบไหนแต่
อืม
ำๆนิดหน่อยอ่ะเออแบบ feel good น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ขำๆเออ จริงจะเป็นยังไงต่อ
น่าจะได้เขิน
ตอนมีเพลงของเฮียอี้ด้วย
ๆเออใช่เสียงพี่แม็กคือแบบฟังเอารู้เลยอะ
อืม
ฟังดูเลยแล้วก็
สื่อความหมายมาก
ชอบ ก็คือปากแข็งไม่ยอม
เอ
ปากแข็ง
พูด
อ
ไงพระเอกปากแข็ง
ใช่ เป็นแบบแสดงตัวตนเป็นเพลงที่แสดงตัวตนของความเป็นเฮียอี้ออกมา
อืม
อืม
น่ารักมากเดี๋ยว
น่ารัก
EP หน้าต้องมีเพลงแน่เลยฉันรู้สึกได้
ต้องมีเพลง
ว่าแบบต้องมีเพลงของเขา
อีพีหน้าจบแล้วอะทุกคน
เร็วมากเลยจบไวมาก
เรารู้สึกแบบว่าโอ้ยแบบแป๊บเดียวเองกับดื้อเฮีย
เนาะผ่านไปแป๊บเดียวเท่านั้นจะถึงตอนที่8แล้วทุกคน
ใช่เนาะ
เหมือนเพิ่งดู EP 1แบบเอง
จริง
เนอะ
เนาะ ก็ยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราชื่นชอบแล้วก็เอาใจช่วยอยู่ตลอดเวลานะคะ
ใช่ ใช่แล้วจ้า
ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมติดตามกับเราอยู่ตลอดเลยทุกคน
เออเอออุ้ยขอพูดอีกทีเหนือหล่อมาก
อืมคิดถึงคิดถึง
เออ
ติวเตอร์หล่อมากลูก
เออและก็คือเป็นวิศวกรเป็น
พอแล้
ใช่เขา
ช่าง
ว
จบยานยนต์มาเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับเป็นวิศวะของแบบตระกูลเล็กๆไป
เลิศนะ
แอบเช็ครถให้อะไรอย่างเงี้ย
เลิศนะฉันชอบการเชื่อมโยงนะเพราะว่า
หล่อมากหล่อมาก
ในนี้เฮียคือเรียนใหญ่แล้วก็ย้ายมา
ยานยนต์ยานยนต์ใช่เรียนวิศวะนี่ ก็ได้มาเช็ครถให้
เออแล้วก็พบว่าโดนผ้าเลยนะผ้าอัด
หล่อมาก โดนผ้าอุด
ผ้าอุดที่ท่อเบรก
ไว้ในท่อเบรกใช่ทำให้แบบเบรกไม่ได้
น่ากลัวมาก
ฉันชอบกล้องจะเป็นชัดมาก
ชัดจริง
เห็นทุกบทเลย
อืม
ดีทุกคนดี
ยี่ห้อไหนต้องบอกไปซื้อบ้างใช่ไหมครับ
จริงใช่ค่ะ
นะครับผมก็เดี๋ยวไว้รอติดตามใน EP หน้าว่าจะเป็นยังไงนะครั
ครับโอเค
บ วันนี้พวกเราทั้ง3คนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย